เอาโปร่งใสออกแปลว่าอย่ามาถามฉัน ฉันมีสิทธิ์จะไม่ตอบ อันเนี้ย คือกกต.เปลี่ยนคำขวัญ เดิมสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมมาเป็นสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายเอาคำว่าโปร่งใสออก ก็เป็นชนวนอีกอย่างหนึ่งทำให้ดิฉันนึกถึง เรื่องเก่า คือความผิดพลาดเดิมของกกต.กกต.เปลี่ยนคำขวัญ ความผิดเก่ายังไม่ได้ถูกลบล้าง ซ้ำจะสร้างความผิดใหม่อีกหรืออย่างไร ชัวร์ สร้างแน่ ความผิดเก่าที่ไม่ได้ลบล้างนั่นน่ะ มันน่าอับอายมากมาก มากที่สุดเลยมันไม่ใช่ อับอายว่า เพียงแต่ว่ากกต.ทำไปตามใบสั่งหรือเปล่า หรือไม่ใช่แต่ว่าเป็นไปอภินิหารของการใช้ตัวเลข เพื่อทำให้เกิดรัฐบาล ฝั่งข้างสืบทอดอำนาจได้เป็นรัฐบาลแล้วจริงๆถ้าเป็นต่างประเทศเขาฟ้องนะ มันเป็นความเสียหายอย่างมาก แม้จะมีความพยายามที่จะดึงตัวจาก ฝ่ายค้านมาเป็นฝ่ายรัฐบาลขึ้นอีกมากก็ตาม แต่ตอนนั้นเสียงปริ่มน้ำ ความผิดเก่าที่ยังไม่ได้ลบล้าง และมันจะสลัก อยู่ ไปชั่วกาลนานเลยว่ากกต.ชุดนี้ใช้อภินิหารตัวเลข เพื่อช่วยตั้งรัฐบาลใหม่ ที่มาจากการ รัฐประหารสืบทอดอำนาจ เพราะว่าเสียง มันใกล้เคียงกัน คือเดิมเนี่ยความพยายามที่จะตั้งรัฐบาล ของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอันที่จริงถ้ารวมกันเนี่ยมันน่าสำเร็จผลถ้ารวมนะคะ ครั้งที่แล้วเพื่อไทย136เสียง อนาคตใหม่87เสียงแล้วก็เสรีรวมไทย11เสียง เศรษฐกิจใหม่ตอนนั้นนะ6เสียง แล้วก็ประชาชาติ6เสียงเพื่อชาติ5เสียงแค่นี้ก็251ละ ยังไม่ได้รวมพรรคเล็กอีกพรรคหนึ่ง251ถ้าทำตามนี้นะ แปลว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วก็มีการ ไปประชุม แล้วก็มานั่งเรียงหน้ากันแล้วสุดท้ายตอนหลังนี่ พรรคเศรษฐกิจใหม่ก็ถูกดึงไปก่อนเลย นะเพราะเขาไปอธิบายว่ามันไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกเพราะในการคำนวณของกกต.มันไม่ใช่ ซึ่ง ในความผิดครั้งนั้นเนี่ยเรื่องตัวเลขเนี่ยดิฉันพูดเมื่อวันที่ 8 เมษายนซึ่งเราจะอ้างได้นะฮะให้เข้าไปดูดิฉันพูด Facebook Live ด้วยแล้วก็มีการถอด มาด้วย นะฮะก็คือ เป็นความผิดของกกต.ที่ มีความผิดในรัฐธรรมนูญทั้งในรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งวิธีการทำของรัฐธรรมนูญเนี่ย ในมาตรา 91 วงเล็บ 3 เนี่ย นะฮะก็เป็นการคำนวณ ก็คือบัตรใบเดียวไม่ให้ตกน้ำเอาสสเขตมาลบ ถ้าเกินก็เอามาลบ แล้วให้นำคะแนนรวมทั้งประเทศที่พรรคการเมืองทุกพรรค หารด้วย500อันเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมด คือถ้าคิดไล่มาเรื่อยๆของมาตรา 91 เนี่ยนะฮะจำนวนที่ได้รับให้ถือเป็นจำนวนราษฎรที่ พรรคการเมืองนั้นพึงมีเพราะนั้น อันเนี้ยข้อนี้มันสำคัญมากในนี้เขาใช้คำว่าในวงเล็บ 4 ผลที่ได้ คือจำนวนสสบัญชีรายชื่อนั้นเนี่ย ตามอัตราส่วน แต่ต้องไม่มีผลให้พรรคการเมืองดังกล่าวมีสมาชิกผู้แทนราษฎรเกินจำนวนที่สสพึงมี ดิฉัน ได้ประเมินไปแล้วว่าแม้กระทั่งคนเขียนพรป.ก็ไปพยายามอธิบายวิธีคำนวณให้มันพิลึกพิลั่น ซึ่งถ้าเป็นคนที่มีความรู้ ทางคณิตศาสตร์สักนิดหนึ่งไม่ต้องเขียน เพราะมันเป็นอัตราส่วน คนก็สามารถใช้หลักอัตราส่วนและบัญญัติไตรยางศ์คำนวณได้ บนหลักการ ของสสพึงมี ความผิดเก่าเน้นต้องพูดหน่อย นะซึ่ง ไม่ได้ลบล้าง แล้ว น่าจะฟ้องร้องได้เนี่ย มันเป็นความผิดที่น่าเกลียดมาก มันแสดงถึงภูมิปัญญา ของระบบการศึกษาไทยได้ด้วยว่า คนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทหรือเป็นเนติบัณฑิตเนี่ย ไม่มีความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นได้ยังไง นี่มองอย่างในแง่ดีนะ มันถึงได้ออกตัวเลขแล้ว ไม่สามารถทำตามหลักนิติศาสตร์ด้วย นะว่าเขากำหนดว่า เสียงประชาชน 71,000 คนได้สส1คนแต่คุณทำให้คน 2-3 หมื่นได้สส1คนจึงได้พรรคเล็กพรรคน้อยเต็มไปหมด มีวิธีการคำนวณ ซึ่งหลักตอนต้นก็คือ คะแนน ของพรรคเพื่อไทยได้เกินกว่าสสพึงมี เขาต้องได้110กว่าแต่เขาได้136เพราะ population vote ของเขาออกมาประมาณนั้น ดังนั้นเสียงเขาเกินไป25เสียง เกินจากสสพึงมี25เสียง แน่นอนคือ เป็นศูนย์ก็คือตัวเลขสมาชิกของเพื่อไทย แต่ในทางคณิตศาสตร์ไม่เป็นศูนย์ค่ะ มันต้องเป็นการติดลบ จะด้วยความไม่สามารถ จะได้เจตนาหรืออะไรก็ตามแต่มันน่าจะฉุกคิดได้เพราะมีคนเตือนหลายคน ก็มีผลทำให้รัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์ อยู่ได้มายาวนาน พร้อมทั้งมีคนกินกล้วยด้วยนี่คือความผิดเก่า ไม่ได้ถูกลบล้าง และยังไม่พูดถึงความไม่โปร่งใสอย่างอื่น ไม่ว่าเป็นคะแนนเป็นการนับบัตรเขย่งบัตรเสียอะไรต่างๆและตอนปลายยังไปดูงานต่างประเทศอีก แทนที่ จะกลับมาทบทวนว่า มันมีปัญหาอยู่ที่ไหนนู่นไปดูงานต่างประเทศกันหมดเลย ทั้งที่ปัญหาในประเทศเนี่ยกองเป็นขยะเลย สำหรับกกต.บัตรเขย่งเอ่ย ตกน้ำเอ่ย คะแนนไม่ตรงเอ่ยครั้งนี้ก็มาโชว์ว่าคะแนน จะต้องนับใหม่47เขตไม่ใช่บัตรเขย่งแต่คะแนนเขย่งคือคะแนนไม่ตรงกับบัตร อันนี้เนี่ยประชาชนประเมินได้ไม่พอยังมาเปลี่ยนคำขวัญอีกเอาโปร่งใสออกแปลว่าอย่ามาถามฉัน ฉันมีสิทธิ์จะไม่ตอบ แต่ว่าสิ่งที่ฉันจะทำก็คือความชอบด้วยกฎหมาย นี่คือคำขวัญใหม่ ครั้งที่แล้วอ่ะ คุณอ่ะคำนวณก็ผิดแล้วไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ คุณเลยไม่ใส่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหม แล้วครั้งนี้คุณจะมาบอกว่า ชอบด้วยกฎหมาย แปลว่าไม่สนใจ เสียงประชาชน20 กว่าล้านเสียง ถ้ามันชอบด้วยกฎหมายผมก็จะยึดตัวนี้แหละแล้วอย่ามาถามเพราะคำว่าโปร่งใสเอาออกแล้ว เอาชอบด้วยกฎหมายยิ่งกว่า ความชอบด้วยหลักการนิติรัฐนิติธรรมหรือเปล่า อยู่ดีๆมาเปลี่ยนคำขวัญเนี่ยคนที่แม้กระทั่ง ไม่สนใจอะไรนะ พอเห็นเขาเปลี่ยนคำขวัญนะเปลี่ยนโลโก้เนี่ยอย่างเงี้ย ป้ายตัวเบ้อเร่ออย่างเงี้ย คนมันไม่คิดก็ต้องคิดค่ะแล้วอยู่ดีๆทำไมต้องเปลี่ยนคำขวัญแล้วทำไมต้องมาเปลี่ยนช่วงนี้ ช่วงที่เขากำลังบอกว่า ให้รีบรับรอง เพื่อให้กระบวนการประชาธิปไตยดำเนินไปได้ ดันมาเปลี่ยนคำขวัญเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ไม่สนใจอะไรอย่างอื่นแล้วกฎหมายของใครแล้วครั้งที่แล้ว ไม่เห็นชอบด้วยกฎหมาย ไม่ชอบด้วยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญที่เขียนเอาไว้ว่าสสพึงมี 71,000 ได้1 คน อันนี้แปลว่ามันต้องเป็นอย่างต่ำ ครั้งที่แล้วไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ครั้งนี้จะชอบด้วยกฎหมาย แล้วมันจะชอบธรรมหรือเปล่า ไม่สนใจโปร่งใสหรือเปล่าอย่ามาถามไม่สนใจหรือเปล่า ความจริงกกต.นั้นเนี่ย อาจจะคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ แต่มันก็ยิ่งใหญ่จริงอะแต่มนุษย์ธรรมดานั้นเนี่ย มันไม่ควรจะคิดว่าตัวเองและคณะของตัวเองยิ่งใหญ่คุณยิ่งใหญ่มาจากไหน คุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งลองให้กกต.มาจากการเลือกตั้งประชาชนดิเลือกเอาไหมกกต.จังหวัด ที่คุณพากันไปตั้งแต่งตั้งอ่ะ แล้วก็เอากกต.จังหวัดเนี่ยมาเลือกเป็น กกต.ของระดับประเทศ มันก็ไม่ใช่ คุณมาจากไหน คุณมาจากระบอบ ของทหารจารีตการสืบทอดอำนาจ ถามว่ามันยิ่งใหญ่ตรงไหน คือคุณมามีอำนาจยิ่งใหญ่ เพื่อจะควบคุมอำนาจประชาชน อย่างไม่ชอบธรรมหรือเปล่าหลายคนก็ไปดีนะคนในสำนักงานเลขาธิการกกต.ดูเหมือนจำได้ว่าไปเป็นวุฒิสมาชิกไปรับความดีความชอบต่อ คือ แน่นอนที่แล้วมาคุณทำผิดไม่มีใครทำอะไร เพราะคุณเอาแต่ฟ้องเอาฟัน จัดการหัวหน้าพรรคนี้แล้วก็ยุบพรรคนี้เพราะนั้นเที่ยวนี้คุณก็อาจจะจัดการหัวหน้าพรรค ที่ไม่พึงปรารถนาอีกก็ได้ ชอบทำไม่ชอบทำไม่รู้ชอบด้วยกฎหมาย ตามที่ตีความ แล้วอย่าลืมไปจ่ายเงิน10 ล้านด้วย ที่ครั้งที่แล้วอ่ะคุณไปจัดการ ผู้สมัครคนหนึ่งแล้วในที่สุดศาลตัดสิน ว่า ไอ้คดีหุ้นของเขาอ่ะเขาถืออยู่ถือ AIS 200 หุ้น นี่ชาวบ้านธรรมดาเขาซื้อเกินนั้นนะ200 หุ้นเนี่ยมันกี่บาท แล้วหุ้น AIS มันตั้งเท่าไหร่ นี่ถ้ามีคนไปฟ้องร้องนะ ไม่รู้ว่ามันยังมีอายุความอยู่ไหมน่าจะมีนะ ว่าครั้งที่แล้ว คุณได้ทำผิด ในการ ใช้อภินิหารทางการคำนวณ จนทำให้สสของบางพรรค นี่ไม่ได้พูดเรื่องคดีธนาธรนะ จนทำให้สสของอนาคตใหม่ ลดลงไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนพรรคเพื่อไทยไม่ลด แต่ว่าในส่วน ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมเนี่ย คือถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย มันได้ตั้ง87นะ มันเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเราลองรวมแล้วมันได้ประมาณ250กว่า นะหมายถึงเอามารวมกันตอนนั้นน่ะที่จะพยายามจับมือแต่พอมาเจออภินิหารตัวเลขหงายหลัง แต่อนาคตใหม่อาจจะเสียศูนย์ เพราะว่าขณะนั้นเขาฟ้องธนาธรด้วยวิกฤตการเมืองไทยทำให้คุณประยุทธ์ สืบทอดอำนาจอยู่ได้ต่อ อีก4 ปี ด้วยอภินิหารจากกกต.
เป็นจุดเริ่มต้น แน่นอนมันก็มีองค์ประกอบร่วมมือหลายฝ่ายมีสวยกมือให้เต็มที่อีกฝั่งได้250กว่าเขาอาจจะไม่ยกมือให้ก็ได้ แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกัน ดังนั้นเอาเรื่องของกกต.ล้วนๆมาพูด ว่าครั้งที่แล้วมีความผิดอย่างฉกรรจ์ ดิฉัน เรียนมาทางวิทยาศาสตร์ อะไรที่มันเป็น วิทยาศาสตร์เบื้องต้น คณิตศาสตร์เบื้องต้นเนี่ย มันก็ทำให้เกิด สังคมที่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็คือต้องมีเหตุผล มีสิ่งที่พิสูจน์ได้ หรือพิสูจน์ไม่ได้ก็ รอการพิสูจน์ ต่อไป อาจจะเป็นสมมติฐานหรืออะไรก็ตาม แต่ดิฉันต้องการให้สังคมไทย เป็นสังคมที่มีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์มีความเข้าใจพื้นฐานคุณจะเรียนนิติศาสตร์คุณจะเรียนอะไรก็ตามอ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องมีพื้นฐาน ของความศิวิไลซ์ของโลก ซึ่งที่จริงเนี่ยคนสมัยโบราณแต่อียิปต์เนี่ยเขาก็คำนวณอะไรต่างๆเป็นหรือหนังที่แดนบอกในบัญญัติแต่อย่างเนี่ย คือในรัฐธรรมนูญเขาเขียนเอาไว้เนี่ยไปเขียนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องมากแล้วยังกกต.ยังอ้างว่าไปนั่งคำนวณด้วยกันกับ คนเขียนพรป.อีก ก็เลยไม่รู้ว่าคือ มันคู่หรือเปล่าอ่ะ ไม่อยากใช้คำรุนแรงคือแก่แล้วอ่ะ พูดไปเลย คือโง่คู่หรือเปล่า มันอาจจะไม่โง่คู่แต่เป็นฉลาดคู่เลยก็ได้นะคือช่วยกัน คือจริงๆบัญญัติไตรยางและคำว่าสัดส่วนเนี่ยเขาไม่ต้องเขียนลงไปในพรป.เพราะมันเป็นหลักการ นะกฎหมายคุณก็เขียนเป็นกฎหมายเหมือนมาตรา 91 ในรัฐธรรมนูญ ข้อ 1 2 3 4 นั่นแหละ นะและที่เหลือพรบประกอบรัฐธรรมนูญก็เขียน เท่าที่จำเป็น ไอ้ที่ไปคำนวณนั้นเนี่ยบ้าบอคอแตกนั่นน่ะ แปลว่าไม่รู้จัก คณิตศาสตร์ เพราะมันเบสิกมากๆเลย คุณลองไปอ่านฟังของอาจารย์ลอยแต่อาจารย์ลอยนะแกพูดละเอียด แต่ว่าพูดสั้นๆสำหรับอาจารย์ธิดาคือ ไม่เข้าใจกระทั่งว่า เวลาพรรคเพื่อไทยได้จำนวนสส เกินกว่าสสพึงมี แปลว่า มันติดลบ รู้จักคำว่าติดลบไหมหรือรู้จักแต่เลขศูนย์แน่นอนคือเพื่อไทยสสเป็นศูนย์ แต่ในการคำนวณนั้นเนี่ย มันศูนย์ไม่ได้ ก็เลยทำให้แบบที่อาจารย์ลอยอธิบายว่า มันก็เลยกลายเป็นว่า พอมาบวกกันแล้วเนี่ยก็ มีทั้งขาดมีทั้งเกิน และสุดท้ายพรรคต่างๆก็ถูกหักหมดรวมทั้งพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งโดนมากที่สุดเลย นี่เป็นความผิดที่ฉกาจฉกรรจ์ กระทำต่อประเทศและประชาชนทำให้ พรรค ฝ่ายสืบทอดอำนาจอยู่ได้มายาวนาน แต่คนไทยก็ไม่ยอมแพ้ อดทน กับไอ้รัฐธรรมนูญบ้าบอคอแตกเนี่ยแล้วสุดท้าย ความลำพองใจที่คิดว่า พลังประชารัฐก็จะเป็นพรรคใหญ่ครั้งที่แล้ว population rate นี่ ได้สูงกว่าเพื่อไทยด้วยของพลังประชารัฐได้8 ล้าน 4เพื่อไทยได้7 ล้าน 8ก็คิดว่า ต่อไปนี้ จะสู้กับเพื่อไทยบัตร2ใบเลย หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ ทำแบบเก่าไม่ได้อีกแล้วเพราะคนด่า ถ้าทำบัตรใบเดียวแบบเก่าจะคำนวณแบบไหน ถ้าคำนวณแบบใหม่ ก็บอกว่าแล้วครั้งที่แล้วทำ คำนวณผิดดิ ทำไมไม่ทำแบบเก่าล่ะถ้าอย่างนั้นทำคำนวณแบบเก่าก็ไม่ได้เพราะถูกด่ามาก ก็เลยกลายเป็นบัตร2ใบหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเต็มใจ เพราะพลังประชารัฐก็ไม่คิดว่าตัวเองก็จะแตก แล้วก็ไม่ได้คิด ว่า กลายเป็นว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตย มันจะรวมเสียงกันแล้วมันจะเบิกบานขนาดนี้ เทเป็นจังหวัดจังหวัดเลย โดยเฉพาะกรุงเทพ ถามว่า กกต.คิดบ้างหรือเปล่า หรือคุณจะบอกว่านู่นไอ้สำนักเลขาเป็นคนทำผมก็แค่เซ็น ตอบมาเลย ประธานกกต.สำนักเลขาทำทั้งหมด เดนได้ยินว่าพูดกันอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ความผิดผมเขาทำมาผมก็เซ็นผมตัดสินเฉพาะบางเรื่องเท่านั้นไอ้คำนวณเนี่ยพวกนั้นทำทั้งนั้นบัตรเขย่งอะไรอ่ะแต่เวลาไปดูงานเนี่ยผมไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอย่างไร แต่ว่าสรุปว่าถ้าทำแบบเดิมก็คำนวณแบบเดิมไม่ได้ พอคำนวณแบบเดิมไม่ได้เนื่องจากถูกด่ามาก แต่มาคำนวณแบบใหม่มันก็พิสูจน์ว่าคำนวณแบบเก่าผิด นะมันก็เลยเป็นบัตร2ใบ คราวนี้ บัตร2ใบเนี่ยนะปัญหาก็คืออาจจะไปจัดการอะไรไม่ได้ แต่มันก็จะเกิดสิ่งที่ คำว่าชอบด้วยกฎหมาย อย่างไรก็ตามมันก็เป็นการตีความทั้งนั้น เหมือนที่เราพูดที่ว่า เมื่อกกต.คิดว่า สั่งเพราะชอบด้วยกฎหมายก็คือสส ถือหุ้นสื่อไม่ได้ อันเดียวก็ไม่ได้ แล้วสุดท้ายศาลตัดสินว่า คุณต้องรับผิดชอบเขา10 ล้าน ไปจ่ายเสีย แปลว่าเขาต้องยึดเจตนารมณ์เป็นหลัก เรียนพูดถึงศาลฎีกาที่พิพากษากรณีคุณชาญชัย เจตนารมณ์ก็คือไม่ต้องการให้นักการเมืองใช้สื่อเข้ามาได้ประโยชน์ แล้วก็เข้ามาครอบงำกิจการ แต่คุณยังตัดสิน อันนี้ก็ส่งผ่านไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้ก้าวล่วงนะ ซึ่งไอ้หุ้นบีลักของคุณธนาธร ก็จัดการคุณธนาธรไป ทั้งนั้นที่ไอ้บีลักนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมือง เพียงแต่เขาจดเลิกไม่จบ ยังไม่จบยังค้างเติ่งอยู่ อันนี้ก็สอนให้เห็นว่า เพราะว่าคดีของคุณชาญชัยมาทีหลัง นะคดีของธนาธรรุ่นก่อน มองในแง่ประชาชนก็เหมือนพัฒนาการทางความยุติธรรมมันจะดีขึ้นในแง่ว่าทำตามเจตนารมณ์ เด่นก็อยากจะถามว่า เจตนารมณ์สำคัญไหม หรือคุณบอกว่าชอบด้วยกฎหมายอย่างเดียว ครั้งที่แล้วเจอ10 ล้านเที่ยวนี้ขู่นะอาจจะเจอเป็น100 ล้านก็ได้นะเนี่ยเห็นเขาฟ้องกันเป็น100 ล้านนะอย่างกรณี ของเขา เนี่ยเห็นฟ้อง หลายคนแล้ว ฟ้องสสก้าวไกลไทยสร้างไทย คนละ100 ล้านทั้งนั้นเลย แปลว่าเขาขยับขึ้นมาเป็น100 ล้านแล้วนะในการฟ้อง ดังนั้นเดียนอยากจะถามว่า ท่านคิดถึงเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีไหม ทำไมท่านถึงโกรธว่าประชาชน คำหนึ่งก็มาด่าผมสองคำก็มาด่าผมแล้วท่านรู้เปล่าว่าองค์กรเหล่านี้มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้า มันมาจากรัฐธรรมนูญ 40 ซึ่งเขาต้องการให้ตำแหน่งเหล่านี้เนี่ย ยึดโยงกับประชาชนแต่เมื่อมันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนกลับไปยึดโยงกับเผด็จการน่ะแล้วแปลว่าอะไร แล้วเกียรติยศศักดิ์ศรีมันมาอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่ว่าเลือกตั้งโดยประชาชน แล้วถูกด้อยค่า กลายเป็นว่าท่านคิดว่าถูกแต่งตั้ง นะจากอำนาจเผด็จการ อันนี้โดดเด่นเหรอ แล้วผู้ที่มาจากประชาชนนี่ ต่ำต้อยด้อยค่าเหรอ มันไม่ใช่ ในทัศนะของดิฉัน เสียงของประชาชน เจตนารมณ์ของประชาชนนั้นสำคัญสูงสุด แต่ถ้าท่านจะพูดว่าชอบด้วยกฎหมาย ท่านพูดถึงรัฐธรรมนูญก็ต้องพูดถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เพราะตัวหนังสือที่เขียนนะพวกท่านยังใช้มั่งไม่ใช้มั่งเลย เหมือนอย่างการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอะ ทำไมมันผิดรัฐธรรมนูญชัดเจน ทำไมทำได้อะ ทั้งผิดทั้งรัฐธรรมนูญผิดทั้งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเขียนกันเองอะ ก็ยังผิด เพราะนั้นเที่ยวนี้ มาเปลี่ยนคำขวัญเหรอ ประชาชนจับตาดูอยู่ ทุกอย่างมันจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น เด่นอยากให้ เจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกตั้งครั้งนี้ มันเหมือนเป็นแสงอาทิตย์ที่มันส่องเข้าไปได้ถึงหัวใจ ของผู้ป่วยทั้งหลาย ที่เหล่านี้เด่นถือเป็นผู้ป่วยนะ แสงอาทิตย์เนี่ย ให้มันเข้าไปถึงผู้ป่วยทั้งหลายเนี่ย นะที่ไปหลงผิดกันเนี่ยว่ามีเกียรติและสูงส่ง และได้รับลาภยศเกียรติยศชื่อเสียง จากฝั่งเผด็จการ ลาภยศเกียรติยศชื่อเสียงจากฝั่งเผด็จการเนี่ย มันไม่เท่าคำสาปแช่งของประชาชน เพราะนั้นก็ดิฉันก็ขอจบว่าท่านจะเป็น กกต.ในระบอบไหนกันแน่ จะเป็นกกต.ในระบอบประชาธิปไตย หรือเป็นกกต.ในระบอบเผด็จการจารีตนิยม คำขวัญไม่สำคัญ สำคัญคือการกระทำ คำขวัญเป็นสิ่งที่คนคาดเดา ว่าจะทำแบบนี้ เพื่อประกาศ แต่ตัวแท้ๆของท่านเนี่ยจะเป็นกกต.ในระบอบไหนคือท่านได้รับการแต่งตั้งมา ในระบอบเผด็จการจารีตนิยม แล้วขณะนี้เสียงของประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา มันแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าประชาชนไม่เอาระบอบเผด็จการจารีตนิยม คนตั้ง70 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาเลือกพรรคฝ่ายค้านเดิมอ่ะ ฝ่ายที่ไม่เอา ที่ว่ามีเราไม่เอาลุงอะไรประมาณนั้นอ่ะตั้ง70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านกล้า ที่จะ สู้กับเสียงประชาชนเหล่านี้หรือท่านจะรอให้เขาเลือก 100% มันคงเป็นไปไม่ได้นะมันก็คงมีคนจำนวนหนึ่งอยู่ แต่นี่มันไม่น้อยแล้วนะ ก็ภาวนาว่า ให้แสง และเสียง ของประชาชนเป็นเหมือนดวงอาทิตย์สาดเข้าไปในจิตใจของ คนทั้งหลาย ที่ยังยึดมั่นอยู่ในระบอบเผด็จการจารีตนิยม ให้มองเห็นอำนาจประชาชน เพราะว่า ประชาชนนั้นมีแต่เติบโตและมีอนาคต แล้วรอได้ แต่คนที่จะโรยราไปเนี่ย นะคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ย สิ่งนั้นจะเป็นประวัติศาสตร์ มันจะอยู่ในจารึกประวัติศาสตร์การเมืองให้คนรุ่นหลัง ได้อ่านว่าองค์กรอิสระ และกระบวนการต่างๆในสองทศวรรษตั้งแต่ 49 มาจนกระทั่งถึง 66 เนี่ย มันเป็นยังไง หรือจะบอกว่าแม้ เจตนารมณ์ประชาชนจะแสดงออกถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่องค์กรอิสระเหล่านี้และวุฒิสมาชิกเหล่านี้ก็ไม่ย่อท้อที่จะ ดื้อด้าน และยืนยัน ที่จะ สืบทอดอำนาจของ เผด็จการจารีตนิยมก็เลือกเอาจะให้เขาบันทึกแบบไหนคะ